หนูเหมือนกลัวความผิดหวัง
อืม
กลัวว่าจะไม่มีใครมาคอยอยู่ข้าง ๆ หนู เหมือนหนูกลัวการแบบอยู่คนเดียวอะ
ครับ ต่อให้เบบจะกลัวแค่ไหนเขาก็ไม่อยู่ข้างเบบอยู่ดี
อืม
แต่ว่าณตอนนี้เบบ
หนูผิดไหมคะที่หนูเสียใจหนูเป็นคนไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมา
อืม
หนูไม่อยาก
ไม่ผิดหรอกครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ทุกๆความสัมพันธ์นะครับ มันมีความผิดพลาดได้หมดแหละ คนเราถึงเลิกกันไง เวลาพี่เลิกกับแฟน พี่มักจะคิดเสมอว่า แล้วทำยังไงให้เราไม่ผิดพลาดแบบนี้อีกในอนาคต ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะกลับมาหาเราไหม เราพัฒนาตัวเองเพื่อตัวเราเอง ถึงตอนนั้นน่ะเขาต้องกลับมาจีบเราใหม่ แล้วเราจะเอาเขาหรือไม่เอา นั่นคือสิทธิ์ของเรา
หนูคบกับแฟนมาระยะเวลาหนึ่งแล้วค่ะ แล้วมีปัญหาด้านอารมณ์ไม่สามารถจัดการหรือคุยกันได้ พยายามแก้ไขมาหลายรอบแล้ว คือเขาทำตัวเหมือน
อืม
man child อะค่ะ
อือฮึ
เด็กที่ไม่รู้จักโต เพราะว่าน้องอะเด็กกว่าหนูสองปีส่วนหนูก็จะทำตัวแบบคอยบงการชีวิตเขา
อือฮึ
แต่ทุกอย่างที่หนูทำเพราะว่าหนูรักเขา แต่หนูรู้สึกว่าหนูอาจจะรักเขามากเกินไปจนหนูไปทำร้ายความรู้สึกเขา แล้วพอในจุดจุดหนึ่งอะค่ะ มันมีเรื่องที่ทำให้หนูอะต้องแตกกับเขา เขาได้เข้าสังคมใหม่ๆโดยการเข้ามหาลัยแล้วมันมีผู้หญิงคนนึงที่เป็นเพื่อนเขา
อือฮึ
แล้วหนูรู้สึกมันมีเซนส์ว่าเอ๊ะ การกระทำของผู้หญิงมันฟ้องหมดเลยว่าเขามีใจให้แฟนหนูโดยการแบบโพสต์ story รูปแฟนหนู
อืม
ทั้งที่ตัวผู้หญิงก็มีแฟนอยู่แล้ว หนูก็เลยบอกกับแฟนว่าหนูไม่โอเค
อืม
หนูก็เลยทักผู้หญิงไป แล้วแฟนหนูก็บอกว่าเขาไม่ไหวกับหนูแล้ว ทั้งที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขารักหนูพยายามจะเปลี่ยนเพื่อหนูมาตลอด หนูก็เลยบอกว่าหนูอะอยากแก้ตัว คือที่ผ่านมาหนูมีปัญหาเรื่อง mental health อยู่แล้วแล้วหนูพยายามจะปรับตัวให้เข้ากับเขา
อือฮึ
แต่หนูไม่รู้จะทำยังไง ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าหนูควรจะรอเขา หรือว่าหนูควรจะ move on ต่อไปดี เพราะเขาบอกว่าเขาพอแล้ว
ถ้าเขาบอกว่าเขาพอแล้ว นั่นแปลว่าเขาไม่อยากไปต่อกับเราแล้ว ตราบใดที่เรายังคงเป็นเบบคนเดิมอยู่ แต่ว่าโอกาสที่เขาจะกลับมา มันก็คงจะมี ขึ้นอยู่ว่าความรักที่มันเหลืออยู่ในใจเขาเนี่ยมันเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหน ถ้าเขาเหลือมาก โอกาสกลับมาก็มากหน่อย ถ้าเบบเปลี่ยนตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าเขาเหลือความรักน้อยมาก
อืม
โอกาสกลับมาเขาก็จะน้อยมาก หรือถ้าหมดความรักไปเลย โอกาสกลับมาก็หมดไปเลย ถ้าเกิดว่าเบบยังคูงเป็นเบบคนนี้อยู่
หน หนูควรจะทำแบบกด no contact rule แล้วเอาเวลาไปแบบใช้กับตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะ หรือว่าหนูควรทำไง
นั้นควรทำอยู่แล้วนะ เบบต้องเข้าใจเรื่องหนึ่งก่อนว่า คนเราเวลารักกันเนี่ย กับคนเราเวลาตอนเลิกกันเนี่ย มันคือคนละคนกัน ตอนที่เขารักเราอะครับ เบบเป็นเวอร์ชั่นแบบนี้ไหม เวอร์ชั่นที่ไปอารมณ์เสียใส่เขา ทำอะไรพฤติกรรมที่เขาแบบไม่ชอบอะ เบบไปทำแบบนั้นไหม เบบไม่ทำครับ เบบอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเออเขาชอบเบบจัง สมมตินะ อาจจะเป็นความร่าเริง ความสดใส ความมีชีวิตชีวาอะไรก็แล้วแต่ ที่เขารู้สึกว่าเออเขารักเบบที่เป็นแบบนี้ แต่พอเวลาผ่านไปครับ ความสดใสพวกนั้นกลายเป็นความงี่เง่า ความมั่นใจพวกนั้นกลายเป็นความยึดติดกับเขา เอาเขาเป็นโลกทั้งใบ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันจึงไม่แปลกเลยว่าทำไมคนเราถึงเลิกกัน เพราะเราเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆครับ เริ่มมีข้อที่เขาไม่ชอบในตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ จนความรักมันค่อยๆหมดไป พอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บ เขาก็เลยเลิกกับเรา พอเขาเลิกกับเราปุ๊บ คนส่วนมากก็มักจะเอาตัวเองในเวอร์ชันที่เขาบอกเลิกมาไปง้อเขา แต่ว่าเขาก็ไม่กลับมาหรอก เพราะอะไร เพราะว่าเขาเพิ่งบอกเลิกเราในเวอร์ชันนี้ไป เขาไม่กลับมาคบกับเราในเวอร์ชันเดิมอยู่แล้ว โอกาสที่เขาจะกลับมาได้คืออะไร คือเราต้องไปเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ก่อน เป็นเวอร์ชันที่เขาเคยรัก เบบต้องลองไปนั่งเขียนดูว่า อะไรคือสิ่งที่เบบเคยมีและเขาเคยรักแล้วเบบลองดูซิว่าณตอนนี้คุณสมบัตินั้นมันยังอยู่ไหมหรือมันไม่อยู่แล้วอะไรที่มันมาแทนตรงนั้นและเขาไม่ชอบ
หนูควรจะสร้างสถานการณ์ยังไงดีคะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าในอนาคตหนูเปลี่ยนแล้ว ซึ่งวันนั้นน่ะหนูไม่รู้ว่าหนูอาจจะเดินไปข้างหน้าไกล ไม่เห็นเขาแล้วในจุดหมายปลายทาง หรือว่ายังไงหนูไม่รู้
ครับเข้าใจเบบไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องสร้างสถานการณ์ครับบางทีมันอาจจะผ่านไปสามเดือนเขาอาจจะนึกถึงเบบขึ้นมาว่าเฮ้ยทำไมเบบเลิกกับเขาไปแล้วมันขาดไปเลยอาจจะลองทักมาหาเบบแต่จากภาพจำที่เขาเคยจำเบบได้ว่าเบบต้องง้อเขาเบบต้องตื้อเขาแต่ทำไมเขาทักมาหาเบบหลังจากสามเดือนเนี่ยเบบดูไม่สนใจเขาเลยดูเมินเขาน่าอาจจะเป็นสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับดักที่ทำให้เขาวิ่งเข้าหาเบบมากขึ้นก็ได้นึกออกปะนั่นคือสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้หรือมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ถามว่าถ้าเวลาผ่านไปเบบพัฒนาตัวเองเบบเป็นคนที่ดีมากขึ้นเติบโตมากขึ้นมีวุฒิภาวะมากขึ้นแล้วในวันนั้นมันผ่านไปสองปีแล้วเขามาเจอเบบแล้วเขาแบบเฮ้ยนี่แหละเบบในเวอร์ชั่นที่ฉันเคยเอื้อมไม่ถึงมาก่อนณตอนนี้ฉันเอื้อมไม่ถึงยิ่งกว่าเดิมอีกฉันเสียดายจังไม่น่าทิ้งเบบไปเลยอ่ะมันก็อาจจะเป็นเวอร์ชันนั้นก็ได้แล้วถามว่าต่อให้เบบพัฒนาตัวเองอะครับแล้วเขาไม่กลับมาถามว่าเบบเสียอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ
ถามว่าเบบได้อะไรเบบก็ได้ชีวิตที่ดีขึ้นของเบบกลับคืนมาอืม
หนูเหมือนกลัวความผิดหวัง กลัวว่าจะไม่มีใครมาคอยอยู่ข้าง ๆ หนู เหมือนหนูกลัวการแบบอยู่คนเดียวอะ
ครับ
ในความรู้สึกหนู
โอเคไม่เป็นไรครับแต่ว่าณตอนนี้ต่อให้เบบกลัวแค่ไหนอะเขามาอยู่ข้างเบบไหม
เขาไม่ได้อยู่ค่ะเขาแบบหายไปเลย
ก็ไม่อยู่ต่อต่อให้เบบจะกลัวแค่ไหนเขาก็ไม่อยู่ข้างเบบอยู่ดีและนี่มันเป็นเหตุผลที่ทำให้เบบต้องไม่พัฒนาตัวเองไหม
อืม อือ ไม่ค่ะ
ยังไงเบบก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ดีไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงนี้หรือไม่อยู่ก็ตามเพราะฉะนั้นเบบก็ทำหน้าที่ของเบบต่อไปทำในสิ่งที่เบบทำได้ควบคุมได้ส่วนเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมานั่นเป็นเรื่องของเขาหน้าที่ของเบบคือพัฒนาตัวเองจนเขาตกใจเมื่อได้เจอเบบอีกรอบแต่ว่าณตอนนี้เบบ
อือ หนูผิดไหมคะที่หนูเสียใจ
ทำไมถึงผิดที่เสียใจล่ะครับ
หนูเป็นคนไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมา หนูไม่อยากอ่อนแอ
ไม่ผิดหรอกครับ ไม่เป็นไรหรอกครับจริงๆแล้วในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเบบรู้สึกว่ามันยังมีอะไรที่เบบทำได้ดีกว่านี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเบบก็แค่เก็บมันมาเป็นบทเรียนครับแล้วก็เรียนรู้ว่าอนาคตฉันจะทำยังไงให้ตัวเองไม่ผิดพลาดแบบนี้อีกทุกๆความสัมพันธ์นะครับมันมีความผิดพลาดได้หมดแหละคนเราถึงเลิกกันไงแม้แต่ตัวพี่เองที่พี่เป็นคนที่รู้เรื่องความรักเยอะขนาดนี้พี่มีแฟนพี่ก็มีมุมที่มันไม่
อืม
perfect เหมือนกันแล้วก็เป็นมุมที่ทะเลาะกับแฟนบ่อยๆเหมือนกันซึ่งมันก็ทำให้เราก็เลิกกับเขาเวลาพี่เลิกกับแฟนพี่มักจะคิดเสมอว่าเออแล้วทำยังไงให้เราไม่ผิดพลาดแบบนี้อีกในอนาคตอืมอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเก็บมาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองที่ผ่านมาเบบทำเต็มที่แล้วในแบบของเบบต่อให้มันจะดูเรียกร้องความรักมากเกินไปแต่ก็เพราะเบบรักเขาเบบก็เลยเป็นแบบนั้นแต่ว่าในอนาคตเบบคงจะรู้แล้วว่าบางทีการเรียกร้องความรักมากเกินไปก็สามารถทำให้คนคนหนึ่งอึดอัดได้ถึงแม้ความรักจะเป็นเรื่องที่ดีก็ตามแต่มันก็ทำร้ายคนบางคนได้เหมือนกันถ้าหากมากเกินไปนึกออกไหมนี่คือสิ่งที่เบบอาจจะได้เรียนรู้คนบางคนคิดว่าเฮ้ยการที่เราแบบยอมแฟนทุกอย่างเป็นเรื่องที่ดีแต่ความเป็นจริงคือมันไม่ใช่หรอกยอมแฟนทุกอย่างแฟนก็มองเราเป็นของตายความรักที่ดีคือความรักและความรักแบบกลางๆทุกอย่างมากเกินไปน้อยเกินไปไม่ดีต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ตรงกลางให้เป็นเบบลองไปคุยกับตัวเองว่าเบบเรียนรู้อะไรบ้างและในอนาคตเบบพร้อมจะพัฒนาตัวเองอะไรบ้างไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองที่ผ่านมาเบบทำดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
ต่อให้ย้อนเวลากลับไปเบบก็คงจะทำแบบเดิม เพราะด้วยความที่เบบณเวลานั้นเบบมีความรู้และประสบการณ์เท่านั้นเบบทำดีทุกช่วงเวลาที่มันผ่านมาแล้วเบบจะเอาตัวเองในปัจจุบันนี้ไปเทียบกับตัวเองในอดีตไม่ได้ เพราะว่าตัวเองในปัจจุบันนี้มีความรู้มีประสบการณ์เยอะกว่าตัวเองในอดีตนั้น
อืม
ปล่อยอดีตตัวเองไปแล้วคิดว่าอนาคตเราเดินหน้าต่อไปยังไง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องโฟกัส
ค่ะ
เนาะเป็นกำลังใจให้นะ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะกลับมาหาเราไหม เราพัฒนาตัวเองเพื่อตัวเราเอง ถึงตอนนั้นเน่ะเขาต้องกลับมาจีบเราใหม่ แล้วเราจะเอาเขาหรือไม่เอา นั่นคือสิทธิ์ของเรา
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะ move on แต่ว่า move on ไม่ได้เพราะว่าติดกับดักในหัวที่มันทำให้เราคิดฟุ้งซ่าน คิดถึงเขาไม่หยุดนะครับ ใครที่อยากแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับคอร์สดีๆช่วยคุณได้ คอร์สนี้ทำให้คุณเข้าใจถึงกับดักที่มันเกิดขึ้นในหัวคุณ และพร้อมกับบอกถึงวิธีการจัดการมันด้วยวิธีที่ถูกต้องถาวรและรวดเร็ว ถ้าใครสนใจนะครับ อยากหลุดจากสถานการณ์อกหักไวๆ คุณสามารถแอดไลน์ที่แอด Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับสำหรับใครนะครับที่อยากปรึกษาหน้ามาแบบนี้ครับพบกับรายการ The Love Radio ได้ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา สองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับใครอยากโทรปรึกษาเรื่องความรักแบบนี้นะครับห้ามพลาดครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ